สวัสดีท่าน ผู้ปกครอง และนักเรียนที่รักทุกคน ตลอดจนคณะครู โรงเรียนวิสุทธิกษัตรี ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ นะครับผู้อำนวยการว่าที่ร้อยโทขจรศักดิ์เจริญฤทธิ์วัฒนา ต้อง ขออนุญาตเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการณโรงเรียนวัดนวลนรดิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1นะครับด้วยราชการ นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง และนักเรียนนะครับตลอดระยะเวลาที่ผู้อำนวยการเองนะครับได้บริหารงานที่โรงเรียนวิสุทธิกษัตรี เป็นเวลา3 ปีเศษ นะครับก็ได้รับความร่วมมือ จากทุกภาคส่วน จากคณะครูจากผู้ปกครอง และที่สำคัญที่สุดนักเรียนโรงเรียนวิสุทธิกษัตรี นะครับเป็นผู้ที่น่ารักนะครับได้สรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้สรรสร้าง กิจกรรมให้โรงเรียนของวิสุทธิกษัตรีนั้นมีสีสันมีชีวิตชีวามีคุณภาพ นะครับก็ต้อง ถือโอกาส ลา นะครับลาที่ท่านผู้ปกครอง ในช่วงภาวะวิกฤตการแพร่ระบาด ของไวรัสโคโรนา 2019 ครับหรือ 2019 หรือโควิด 2019 นะครับโรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรม อำลาใดๆได้ก็ขออนุญาตนำสื่อ วิดีทัศน์สื่อวิดีโอตรงนี้ กราบลาท่านณตรงนี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณ นะครับในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ